สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ กับนกซิ่นศรีสัชนาลัยสุโขทัยนะคะ งานผ้าทอมือเนื้อแน่นใส่นานสวยสีไม่ตกค่ะ วันนี้นกเอา สามเฉดสีมาให้ดูกันนะคะ ซึ่งเอามาเปรียบเทียบมาให้ชมว่างานซิ่นมุกชะม้ายกับมุกนะคะ มุกกลมค่ะ มีลักษณะแบบไร อันนี้จะเป็น มุกกลม อันนี้เป็นมุกชะม้ายนะคะ เดี๋ยวนกให้รายละเอียดทีละผืนค่ะ ว่าแต่ละผืนสีอะไรยกดอกอะไร สวยงามถูกใจท่านหรือไม่ค่ะ ผืนแรกสีน้ำเงินนะคะ พื้นดำค่ะ พื้นดำยกดอกน้ำเงินค่ะ นี่ค่ะ สีก็จะมานี้เป็นมุกกลมนะคะ มุกกลมนี่เห็นไหมคะ หัวก็สีน้ำเงินค่ะ เข้ากันสีน้ำเงินทั้ง ตัวซิ่นแล้วก็หัวซิ่นนะคะ แล้วก็เชิงนี่ค่ะ เชิงก็โทนน้ำเงินสวยงามค่ะ ลายน้ำอ่างแบบฉบับสุโขทัยนะคะ เห็นไหมคะ ด้วยใช้หงส์หรือนกสีแดงกับสีเขียวสลับกันไป สีสันสดใสสวยงามมากค่ะ ถ้าใส่แล้ว ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ จะดูเหมือนไกลๆจะทึบๆมืดๆหน่อยนะคะ แต่ว่า ใส่แล้วสวยค่ะ เดี๋ยวให้ดูเชิงใกล้ๆนะคะ ส่วนผืนที่สองนะคะ อันนี้เป็นพื้นสีน้ำเงินดำนะคะ ยกดอกด้วยสีน้ำตาลค่ะ มันก็จะเหลือบเงาเงาวับวับเห็นไหมคะ อันนี้ การออกแบบผืนนี้ค่ะ งานก็จะดูมีมิติ เหมือนที่นกเคยมาให้ชมแล้ว ต่อด้วยหัวสีแดงนะคะ แล้วก็ต่อเชิง อันนี้เชิงลายมน16โทนน้ำตาลนะคะ น้ำตาลเข้มค่ะ เหมือนน้ำตาลไหม้อะค่ะ เรียบเรียบเชิงแล้วต่อค่ะ ต่อแล้วก็จะเป็นแบบนี้ใส่แล้ว เห็นไหมคะ ตัวซิ่นก็จะมีความเงาเงามีมิติ เป็นงานทอมือนะคะ ทั้งผืนค่ะ สีไม่ตกใส่สวยนานค่ะ ส่วนผืนสุดท้ายผืนที่3นะคะ ผืนนี้จะเป็นโทน พื้น เป็นชมพูกะปิกับดำนะคะ จะออกโทนน้ำตาลน้ำตาลนิดนึงค่ะ แล้วก็ยกดอกด้วยสีครีม สุภาพหรูค่ะ ผืนนี้นกยอมบอกเลยว่าดูสิคะเห็นไหมคะ เรียบเรียบ ต่อด้วยหัวสีแดงนะคะ จริงๆมันเป็นฝ้ายพื้นจะเป็นชมพูกะปิกับสีดำนะคะแต่เวลามองไกลๆแล้วออกเป็นโทนสีน้ำตาล แล้วก็ยกดอกด้วยสีครีมค่ะ แล้วก็ต่อเชิงสวยค่ะ อันนี้เชิงดูละเอียดงามมาก เอามาใส่เข้ากัน เห็นไหมคะ เป๊ะมากค่ะ ใส่กับเสื้อสีอะไรก็ได้นะคะ เพราะว่ามีดอกสีอ่อนๆ ใส่กับสีขาวได้ สีครีมได้ สีเหลืองอ่อนๆได้ เนี่ยออกโทนส้มก็ใส่ได้ สีน้ำตาลเข้มๆก็ใส่ได้ค่ะ นี่นะคะ ดูสิคะเพราะฉะนั้น งานสวยนะคะ เป็นงานทอมือใส่นาน นกบอกแล้วว่าซิ่นบ้านเราทุกผืนเป็นงานทอมือสวยนานแน่นอนค่ะ ใครที่ชอบนุ่งซิ่นนะคะ สอบถามเกี่ยวกับรายละเอียดของซิ่นได้นกยินดีให้ คำตอบนะคะ แอดไลน์สอบถามได้เลยค่ะ นกให้ ID ไลน์ไว้ทางข้อมูลของสินค้านะคะ และฝากติดตามเพจเสื้อซิ่นผ้าพื้นเมืองด้วยนะคะ จะได้ดูซิ่นงามๆของศรีสัชนาลัยที่เป็นภาพนิ่งค่ะ แล้วก็กดถูกใจเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ ในการหาผ้างามๆให้ท่านชมค่ะ ถ้าไงคลิปนี้ สวัสดีค่ะ